อาจารย์ครับ ศิษย์จากอาจารย์มานานผาดโผนไปทั่ว ทั้งที่ใจเป็นห่วงท่าน วันนี้ เห็นท่านสุขสบายดี ข้าเฉียวฟงรู้สึกปลาบปลื้มจริงๆครับ
10 กว่าปีที่ไม่ได้เห็นหน้ากันเฉียวฟง เจ้าเงยหน้าขึ้นมาคอยข้าได้เห็นหน้าเจ้าให้เต็มเต็มตาหน่อยเถอะ
ครับอาจารย์
นี่เจ้าเอง เจ้าเองเหรอเนี่ยฮะ เจ้าคือ
อาจารย์
เจ้าคือเฉียวฟง แน่ใจว่าเจ้าคือเฉียวฟง
อาจารย์
แล้วทำไม ต้องเป็นศิษย์ที่ข้าส่งเสริมเอ็นดูด้วยใจจริงเหรอเนี่ย
อาจารย์ ข้าเฉียวฟงไงข้าเฉียวฟงจริงๆครับ
อามิตา ดี ดี
อาจารย์
ดี
อาจารย์ เป็นไงบ้าง อาจารย์ ตายแล้ว อาจารย์ อาจารย์